ดูด้วยค่ะ ไปค่ะ เราไปเที่ยวกัน ปากคลองตลาดไปกันต่อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่eungaoy Channel ค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็มาพบกับ vlog ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวในกรุงเทพ เดี๋ยว vlog จะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันค่ะ วันนี้เราจะไปทั้งหมดหลายที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นวัดโพธิ์วัดพระแก้ว วัดอรุณหรือว่าที่วังหลังนะคะ แล้วก็
แล้วก็มีมิวเซียมสยาม
ถูกแล้วก็มีปากคลองตลาดด้วย เราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ แล้วก็จะเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนดูด้วยค่ะ ไปค่ะ เราไปเที่ยวกัน โดด1 2 3 ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินไปสามย่านกัน เพราะว่าเราจะไปซื้อต่างหูก่อนแล้วเราก็จะไปขึ้น MRT ตรงสามย่านเนาะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยไฟสวยมากอะ
โอ้ my god มันดูสวย
นี่แหละอุโมงค์ตรงนี้เขาแบบว่ามี จัดอะไรด้วย เดี๋ยวจะถ่ายดู ให้ทุกคนดู เป็นเมฆ เดี๋ยวเราจะนั่ง MRT นะคะ จากตรงสามย่านไปลงตรงสนามชัยและที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือ
สยามมิวเซียม
มิวเซียมสยามอาร์ตใช่ แล้วก็จะไปต่อที่วัดโพธิ์แล้ววัดพระแก้ว แล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินแถวๆนั้น เอาเหรียญมาโชว์
เฮ้ย
มาถึงแล้ว
คือแบบว่า MRT เพิ่งเคยมาที่นี่คือสวยมาก
ใช่
เหมือนอยู่ใน
แบบว่า
รั้วในวัง
ลายไทยอะไรเยอะแยะ
ใช่ใช่ ที่นั่นทำไมแบบเมื่อกี้ชาวต่างชาติเขาแบบว่ามาลงที่สนามชัยเหมือนกันเขามาดูอะไร
มันเป็นจุดเที่ยวโดยเฉพาะที่แบบมีวัดโพธิ์วัดพระแก้วแล้วก็แบบ
เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบวัฒนธรรมไทยศิลป
ใช่
กรรมสถาปัตย์ไทย
คืออยากดูเหมือนกันนะแต่ว่า นั่นแหละ
ใช่แล้ววันนี้เราจะไปดูกันค่ะ เต้นอุ้ยดูดีอยู่นะ ก็เราก็มาถึงวัดโพธิ์กันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาทางเข้าเนาะแล้วเราก็จะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ใช่
แน่นอนว่าต้องมีพระองค์ใหญ่ๆที่แบบเคยเห็นบ่อยๆอยากเข้าข้างหน้าหรือข้างข้างข้าง
แต่ว่าคนเยอะเหมือนกันเนาะ ข้างหน้าก็ได้มันน่าจะเห็นชัดกว่า
โอเค เดี๋ยวเราไปเข้ากันค่ะ ความรู้สึกหลังจากได้ไปเที่ยวมา
สวยสวยมาก คือต้องมาดูด้วยตาเนื้อเท่านั้น
จริงถ่าย
กล้องเก็บไม่หมด
ในกล้องคือดูแบบว่า ธรรมดานะ แต่พอมาดูตาจริงก็คือแบบ มันเวอร์มากคุณนา
คือรายละเอียดมันตาแตกอ่ะ
โอ้
ทุกคนคะอยากให้มาสักครั้ง เฮ้ยดูแบบว่าเราเป็นไกด์วะ
มาเที่ยว โปรดมาเที่ยวที่ประเทศของฉัน
ไปเราจะไปไหนต่อ
อ๋อเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนพาตาไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปวัดพระแก้วต่อนะคะ
โอเค
โอเค
ปกติอะเคยมาเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออคนเยอะก็เลยแบบมาวันธรรมดาดูสรุปคนเยอะเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเขามีแบบ นักท่องเที่ยวอยู่แล้วแบบประจำอ่ะมันเป็นที่แบบที่ต้องแบบมาเที่ยว
อ่าใช่ ก็ด้วยความที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลย โอ้คนเยอะมาก เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาเจอกัน เอ้ยแบบ คือแต่ละวันเปิดกล้องแล้วทำอะไรแต่ละอย่าง ตอนนี้เราก็มาอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วนะคะ
วัดพระแก้วค่ะ เรียกสั้นๆซึ่งมันอยู่ในพระบรมมหาราชวัง
ถ้าเป็นพูดยาวๆแบบนี้ ได้ยินเสียงดูดน้ำ
มีบัตรประชาชน
อ๋อเดี๋ยวผ่านประตูก่อนเดี๋ยวถ่ายต่อ
ไม่ถ่ายแล้ว
แย่มากอยู่ดีๆฝนก็ตก ดีที่เตรียมร่มมาแล้ว แล้วฝนเม็ดใหญ่มาก เฮ้ยสวย
เรานี่
คนติดฝนสองอัตรา จากที่เราผจญฝนกันอย่างหนัก ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในวัดโพธิ์อีกแล้วค่ะ ก็คือมาแอบพึ่งพิงนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปในวัดโพธิ์กันว่ารูปเราจะสวยแค่ไหน ทุกคนติดตามดู พร้อมยังพี่
เพราะฝนเรากำลังดีเลย
พี่พร้อมยัง แสงกำลังได้กำลังเริ่มละ เริ่มมาละ แสงเริ่มมีละ หลังจากที่แบบเปียก
เออจะเจ้าเริ่มเป็นไกล
นี่คือ ขากางเกงที่ไปผจญฝนมาเมื่อกี้
ไม่แล้วเธอจะถ่ายตรงไหนมา
คือเราจะไปวังหลังกันแต่ว่า
คือเรามาถูกวันนะ
คือมาถูกวันเกินจริง
วันนี้วันที่15ที่ถ่ายอยู่ใช่ไหมแล้วเพิ่นว่าเขามีซ้อมหรืออะไรนะ
เรืออะไรสักอย่าง
แข่งงานแข่งเรืออะไรสักอย่างที่แบบมันจะจัดวันที่27 ตุลาเนี้ย
ใช่
แล้วเขาก็เลยแบบว่าจัดซ้อม โดยที่วัดอรุณที่เราจะไปอ่ะ
ก็ข้ามไม่ได้
ข้ามไม่ได้เขาไม่ให้ข้าม
จะไปวังหลังก็เรือข้ามไม่ได้
ใช่มันไม่ให้เรือเดินผ่าน <laughs> เขาก็เลยแบบเขาซ้อมกันอยู่ไงเราเลือกผิดวัน
เลยไม่รู้จะไปไหนแล้วทุกคน
ทีนี้เราก็เลยจะไป อะไรนะปากคลองตลาด
ปากคลองใช่เดี๋ยวไปปากคลองไปหาของกินเล่นที่นู่นแล้วก็ไปถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวกลับดีกว่า
ใช่เพราะว่า วันนี้ไม่ใช่ไม่ของพี่เลย
เศร้าอ่ะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่คลิปแรกหรอกมันต้องมีเรื่อย
ๆรอบหน้าเดี๋ยวมาซ้ำ
ๆโอ เค เดินทางต่อ
ถ้ารอบหน้ามาได้ ก็อาจจะถ่าย
ถ่ายเอาเยอะๆไปเรื่อย
ๆรอนี่เราจะมากับเขาไหม
ๆมา แล้วคือ เตรียมตัวมาอย่างดีแต่ฝนก็ตก
อย่างคืออุปสรรคหมดเลย
ใช่
ฟ้าฝนไม่เป็นใจฝนตกไม่เราไม่ดูพยากรณ์
เที่ยวแบบสู้ชีวิต
เราไม่ดูพยากรณ์เองไม่รู้เรื่อง
คนเยอะอะนะคะติดคนเยอะไปละ ฉ่ำมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่มิวเซียมสยามกันแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่ผิดหวังจากหลาย ๆ ที่ <laughs> แต่ถามว่าเราได้เข้าไปข้างในมิวเซียมไหม
ก็ไม่
ไม่ ถ่ายรูปข้างในอย่างเดียว
มาให้ดูเฉยๆว่าอ๋อนี่มิวเซียมสยามอยู่ตรงนี้
ถูก โหแสบตามากตรงมุมเนี่ย แต่ฉ่ำว่ะ
เออคือเราอยากถ่ายลงไปในสนามหญ้าใช่ไหมทุกคน
จริง เพราะว่ามีนี่ นก
แต่เพื่อนเอิญว่า
มันเปียกมาก คืออยากถ่ายมากแต่ถ้านั่งไปน่าจะแบบเป็นวงอยู่ที่กางเกง
ก็คือพระพิรุณไม่อยากให้เราเที่ยวแล้ว <laughs> โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง
จริงไม่ได้ดูพยากรณ์อะไรกันมาเลย แสบตาว่ะ ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ไปถ่ายรูปข้างหน้า แล้วเดี๋ยว อ้าวโทษ
แล้วเดี๋ยว
ไปไหนนะ
แล้วเดี๋ยวไปปากคลองตลาดต่อ
เออเนี่ยจะพูดวังหลังอีกแล้วคือมันหมกมุ่นไงคืออยากไปวังหลังหมกมุ่น
เสียดายจริงๆไม่มีเรือไป ไม่มีเลย
ไม่เป็นไรรอบหน้าละกัน ไปเจอกันครับ คนคะนี่คือ วิกฤตของการถ่ายรูปนะคะดูนี่ หันหลังไป ว่าคุณอยากได้ภาพสวยแต่ว่า
ตูดเป็นดวงเลยอ่ะ
น่าสงสารมาก คือมันเปียกอะคือฝนมันตกไง แต่เราอยากได้รูป อันนี้คือ อะไรนะ
มิวเซียม
มิวเซียมสยาม อันนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหม
Yeah.
ถูกต้องแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันข้างหน้าตรงนี้นะคะ คือแสงมันสวยแหละ แต่ถ้าเราถ่ายเข้าข้างในตรงนั้นมันจะย้อนแสงแต่ไม่เป็นไร เราได้รูปของเราพอแล้วใช่ไหมคะคุณเอ๋ย
ใช่ค่ะ คุณต้องอยู่ด้านนี้ปะ
เอ้ยใช่ อ้าวแล้วผมไม่หยุดเลยนะ ไม่สวย สวยมากครับผม ตัดจบได้อะ
ปากคลองตลาดไปกันต่อ 1 2 3ปากคลองตลาดไปกันต่อ
เบามาก คือคนเยอะไง
ใช่ถ้าเสียงดังน่าจะแบบอายคน อุ้ยแต่ไฟสวยนะ นัวนัว
ผมซื้อให้ผมซื้อให้เฮ้ย feel แฟนมาก
ผมซื้อให้เท่ากับเอาเงิน
เอ้ยจ่ายตังค์
เอาเงินเอยจ่ายตะวันซื้อ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่สะพานพุทธกันนะคะหรือว่าสะพานที่แบบมีเหล็กเขียวๆที่เราจะชอบเห็นคนอื่นเขาไปถ่ายเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกไฮเดรนเยียที่ซื้อมา ค่าเสียหายทั้งสิ้น
100 บาท
ใช่หารสองก็คนละประมาณ50เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ถ้าเราไปถ่ายโดยที่ไม่มีดอกไม้มันจะดูแบบ
ดูโล่งๆใช่
โล่งๆนิดนึง แต่ถามว่าได้ไหมได้ ถ่ายเล่นกับตังค์เฉยๆ
ดูเหมือนมาไม่ถึงอะไรแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราข้ามถนนแล้วเราก็จะเดินไปกันนะ สวยมาก วิวดีมาก มาถึงเย็น กินอะไรตอบส้มตำกินอะไรตอบยำ
ยำ แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อน ค่ะทุกคนก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็วันนี้ที่พาทุกคนไปเที่ยวก็แอบมีออกนิดนึง เพราะว่าฝนก็ตกบ้าง เดี๋ยวมีอุปสรรคบ้างเนาะ แต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์
กด
subscribe
และกด
แชร์ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าพวกเราจะพาไปเที่ยวไหนอีกบาย นี่ดอกไม้สวยมากบาย